สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง ที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันกับรายการครูโจ้นเล่าเรื่องกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับเรื่องราว ตอนนี้ ครูโจ้นขอเสนอ ตอน คาถาชนะมาร พระเมตตาชนะพญาช้างนาราคิริง หรือว่านาราคีรี จากพระสูตร พระคาถาพาหุง ในพุทธชัยมงคลคาถาที่3ที่กล่าวเอาไว้ว่า นาราคิริงคชวรัง อติมัตตภูตัง ทาวัคคิจะกะมะสนีวะสุธารุนันตัง เมตัมพุเส กะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเต ชยมังคลานิ ซึ่งพระคาถาบทนี้นั้น เป็นพระคาถาที่กล่าวถึงพระยาช้างนาราคีรี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ขอเชิญท่านผู้ชมผู้ฟังมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เมื่อพญาช้างนาราคีรีนั้น ตกมันดุร้ายเหลือ แล่นเข้ามาราวกับไฟไหม้ป่า ดุจจักราวุธ เหมือนฟ้าผ่า พระจอมมุนีทรงชนะด้วยน้ำพระเมตตา ด้วยพระเดชนั้น ขอชัยมงคลจงมีแด่ท่าน นี่คือความหมายแห่งพระคาถาในบทที่3คือพุทธชัยมงคลคาถา ชนะด้วยพระเมตตาพญาช้างนาราคีริง เมื่อครั้งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ทรงแสดงธรรม โปรดพุทธบิดา ณกรุงกบิลพัส ครานั้น เจ้าชายอานนท์เจ้าชายอนิรุทธะเจ้าชายเทวทัต และญาติวงหลายพระองค์ได้รับฟังพระธรรมเทศนา ก็บังเกิดความเลื่อมใสและศรัทธา ต่อพระพุทธองค์ จึงตั้งพระทัยมั่นที่จะละซึ่งทางโลก และเสด็จตามพระพุทธองค์ออกผนวดเพื่อที่จะเจริญทางธรรมนับแต่นั้นเป็นต้นมา การผ่านไป ความเพียรในการปฏิบัติธรรม ของพระประยุรญาติ ทุกพระองค์ก็สำเร็จ ตามกำลังแห่งตน โดยเฉพาะพระเทวทัตทรงฝึกจิตภาวนา ได้ฌานสมาบัติระดับโลกิยฤทธิ์สามารถที่จะแสดงปาฏิหาริย์อิทธิฤทธิ์ต่างๆได้ เช่นการหายตัวการเหาะเหินและเดินไปในอากาศ แต่ด้วยจิตอันเป็นอกุศล และเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยา ต้องการซึ่งลาภยศสรรเสริญ เพื่อให้เป็นที่ยอมรับ ดังเช่นพระพุทธองค์ ทำให้พระเทวทัตนั้น คิด พูดและทำสิ่งใด มักมุ่งร้ายต่อพระพุทธองค์ และบวรพุทธศาสนาเป็นที่สุด การต่อมาพระเทวทัตทรงเห็นว่า หนทางแห่งลาภยศสรรเสริญจะหลั่งไหลมาสู่ตนได้นั้น ต้องใช้เล่ห์เพทุบายให้เจ้าชายอชาตศัตรู โอรสแห่งพระเจ้าพิมพิสาร ซึ่งครองแคว้นมคธอยู่ ได้มาเลื่อมใสศรัทธาในตนให้จงได้ เพื่อที่จะเป็นบันไดให้ไต่เต้าไปสู่ความมุ่งหวังที่ตนนั้นได้ตั้งเอาไว้ วันหนึ่งเป็นโอกาสเหมาะเจ้าชายอชาตศัตรูเสด็จออกประพาสณอุทยาน พระเทวทัตก็ได้ปรากฏตัวต่อหน้าพระพักตร์แสดงอิทธิฤทธิ์เหาะลงมาจากห้วงนภากาศ มีอสรพิษพันรอบกาย และแสดงตนเป็นสาวกแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการแสดงพระธรรมเทศนา จนกระทั่งเจ้าชายอชาตศัตรูให้ความเคารพเลื่อมใสศรัทธาและชื่นชอบด้วยความสามารถในฤทธิ์นั้น และทรงยอมรับ พระเทวทัตเป็นพระอาจารย์ และได้ถวายการอุปถัมภ์อุปถาก จนได้ซึ่งลาภยศสรรเสริญมากมาย ดังที่ตนนั้นมุ่งหวัง แต่กระนั้น ด้วยจิตอันเป็นไปด้วยมิจฉาทิฏฐิ คือความเห็นผิด ปรารถนาจะเป็นใหญ่ ปกครองคณะสงฆ์แทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระเทวทัตเล็งเห็นพระเจ้าพิมพิสาร พระราชบิดาแห่งเจ้าชายอชาตศัตรูนั้น ได้มีความเลื่อมใสและศรัทธา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และทรงประกาศตนเป็นพุทธมามกะอีกด้วย ยิ่งเกิดความริษยา คิดว่าหากกษัตริย์มีความเลื่อมใสศรัทธา ในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ชาวบ้านชาวเมืองต่างๆ ก็ต้องเลื่อมใสและศรัทธาตามไปด้วย จึงคิดที่จะกำจัดพระเจ้าพิมพิสาร โดยออกอุบายให้เจ้าชายอชาตศัตรูนั้นปรงพระชนพระราชบิดา โดยจับขังไว้ให้อดข้าวอดอาหาร จนพระองค์ถึงแก่พระชนชีพ แล้วเจ้าชายอชาตศัตรูก็จะได้ขึ้นครองราชย์ ปกครองแคว้นมคธแทนพระราชบิดา และเมื่อพระเทวทัตแนะนำสิ่งใดก็จะทรงเชื่อฟังและปฏิบัติตามอย่างเสมอต้นเสมอปลาย เมื่อพระเทวทัตกำจัดพระเจ้าพิมพิสารได้แล้ว เหมือนกับได้ฝ่ายอาณาจักรมาครอบครอง จึงคิดการที่จะกำจัดพระพุทธเจ้า เพื่อที่ตนจะได้ครอบครองฝ่ายศาสนจักร ปกครองคณะสงฆ์แทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อคิดได้ดังนั้นก็จึงส่งนายขมังธนูถึง4 คน ให้ไปลอบปรงพระชนพระพุทธองค์ถึงที่ประทับ ณเวฬุวนาราม ซึ่งในขณะที่นายขมังธนูนั้น เล็งธนูไปที่พระพุทธองค์ ด้วยพลังแห่งพุทธานุภาพได้แผ่ซ่านให้นายธนูขมังนั้นลดธนูลงไม่คิดที่จะทำร้ายพระพุทธองค์ และได้เข้าไปก้มกราบสารภาพเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้แก่องค์สมเด็จพระชินวรได้ทราบ พระพุทธองค์เมื่อทราบความแล้วก็ทรงตรัสสอนแสดงธรรมเทศนา แก่นายขมังธนูทั้งสี่ด้วยความเมตตากรุณา จนกระทั่งนายขมังธนูทั้งสี่นั้น ได้เกิดดวงตาเห็นธรรม สำเร็จเป็นพระอริยบุคคลในชั้นโสดาบัน โดยทั่วทั่วทั่วกัน ความนี้ได้รู้ถึงพระเทวทัต จิตใจที่ร้อนเร่ามุ่งร้ายยิ่งเพิ่มพูนคูณทวี และคิดต่อไปว่าการลอบปลงพระชนในครั้งหน้า ตนจะต้องเป็นผู้ลงมือกระทำด้วยตนเอง จึงจะสำเร็จดังประสงค์ จนกระทั่งวันหนึ่ง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ก็ได้เสด็จเดินจงกรมณเชิงเขาคิชกูฏ พระเทวทัตสบโอกาสจึงคิดลอบปรงพระชน โดยลอบขึ้นไปบนยอดภูเขา แล้วก็กลิ้งหินศิลาก้อนมหึมา หมายให้ทับพระพุทธองค์ แต่ด้วยเดชะบุญ ก้อนหินศิลาหนาทึบนั้น ได้แตกละเอียดขณะที่กลิ้งลงมาจากยอดภูเขา มีแต่เพียงเศษหินศิลาก้อนเล็กๆเท่านั้น ที่ตกกระทบพระบาทของพระองค์ บังเกิดเป็นรอยห่อพระโลหิตเท่านั้น พระเทวทัต เห็นเหตุการณ์จบลงอย่างนี้ ก็รำพึงในใจ ว่าการลอบปลงพระชนพระพุทธองค์ก็มิสำเร็จด้วยน้ำมือของเรา เพราะว่าเทวดาอารักษ์ได้ให้การคุ้มครองปกปักรักษา แม้แต่บุคคลใดเมื่อแลเห็นพระองค์ก็บังเกิดความเลื่อมใสและศรัทธา มิอาจที่จะทำร้ายพระพุทธองค์ได้เลย เว้นเสียแต่สัตว์เดรัจฉานเท่านั้น ที่มิรู้จักพระรัตนตรัยสักกระมัง ที่จะสามารถปรงพระชนพระพุทธองค์ได้ เมื่อคิดได้ดังนั้น ก็จึงรีบเข้าวัง ปรึกษากับพระเจ้าอชาตศัตรูว่า ในวันรุ่งขึ้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะเสด็จออกไปบิณฑบาตโปรดสัตว์ ในเมืองราชคฤห์แคว้นมคธ ครั้งนั้นจึงทูลขอพระเจ้าอชาตศัตรูให้ปล่อยพระยาช้างนาราคิริง ซึ่งมีพละกำลังมหาศาล นิสัยนั้นดุร้าย ให้ออกไปประหัตประหารเอาชีวิตขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระเจ้าอชาตศัตรูทรงเห็นชอบกับพระอาจารย์เทวทัตทุกประการ จึงมีพระบรมราชโองการ ให้นายควานช้างกรอกเหล้าแก่พระยาช้างนาราคิริง เพื่อที่จะเพิ่มความดุร้าย ครั้นก่อนรุ่งอรุณนายควานช้างทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าอชาตศัตรูโดยได้กอกเหล้า16กระออมแก่พระยาช้างนาราคิริง จนกระทั่งพระยาช้างนาราคิริง มีอาการคลุ้มคลั่งเมาไม้ไร้สติดุร้ายเป็นยิ่งนัก นายควานช้างแลเห็นพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ออกบิณฑบาตตามกำหนด จึงปล่อยพญาช้างนาราคิริง ซึ่งอยู่ในอาการอันคลุ้มคลั่ง ตกมันเมาไม้เป็นยิ่งนัก ได้ส่งเสียงร้องอึกกระทึกกึกก้องกัมปนาท ไปทั่วพื้นแห่งพระสุธา วิ่งกระเซาะกระเซิงตรงไปยังพระพุทธเจ้า และหมู่พระภิกษุสงฆ์ที่เสด็จตามขบวนมา เหล่าพระสาวกและฝูงชนบริเวณนั้น ต่างตื่นตระหนกตกใจ วิ่งหนีกันเป็นอลหม่าน หมู่พระภิกษุสงฆ์อันได้แก่พระสารีบุตรและพระอานนท์ ได้ทรงกราบทูลพระพุทธองค์ว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ขณะนี้พญาช้างนาราคิริงกำลังวิ่งมาทางนี้ ขอพระพุทธองค์โปรดเสด็จพระราชดำเนินเลี่ยงไปทางอื่นเถิดพระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ดูก่อนหมู่สงฆ์ทั้งหลาย อย่าได้ตระหนกตกใจกลัวไปเลย เราตถาคต จะฝึกพญาช้างนาราคิริงนี้เอง พระสารีบุตร บัดนี้เพศภัยกำลังจะเกิดแต่พระองค์แล้ว ข้าพระบาทขอรับเป็นผู้ฝึกพญาช้างนาราคิริง นี้แทนพระองค์เองพระพุทธเจ้าข้า ด้านพระพุทธองค์ ได้ตรัสแก่พระสารีบุตรว่า ดูก่อนสารีบุตร อันพญาช้างนาราคิริงนี้ มิใช่วิสัยของพระอริยสาวกที่จะฝึกได้ หากแต่เป็นกำลังแห่งพุทธวิสัย เราตถาคตจะฝึกพญาช้างครั้งนี้เอง ทันใดนั้น พระอานนท์เกรงภัยจะมาถึงองค์สมเด็จพระพุทธชินวร จึงรีบออกไปยืนเบื้องหน้าพระพุทธองค์ หมายจะสกัดพญาช้างนาราคิริงที่อยู่ในอาการตกมันนั้นเอาไว้ โดยมิได้คำนึงถึงชีวิตของพระองค์เอง พระพุทธองค์ทรงตรัสห้ามพระอานนท์ให้ถอยหนีออกไป แต่พระอานนท์ก็มิได้หลบหนีไปทางไหน ยังคงยืนประทับเบื้องหน้า พระพุทธองค์อยู่อย่างนั้น ขณะนั้นเอง ทารกน้อยคนหนึ่ง ได้พลัดหลงกับมารดา แผดเสียงร้องให้แจ้วจ้าด้วยความตกใจ พญาช้างนาราคีริงได้ยินเสียงร้องนั้น กลับวิ่งตรงไปทางทารกน้อย หมายจะเข้าทำร้าย พระพุทธองค์ทรงทอดพระเนตร เปล่งกระแสพระมหากรุณาแก่ทารกนั้น พลังจิตจากพระองค์ ได้กำซาบไปในดวงจิตแห่งพญาช้างนาราคีริง และทรงเปล่งพระสุรเสียงอันไพเราะ สนอโสตประสาทยิ่งนักว่า ดูก่อนนาราคีริง เจ้าถูกกอกสุราจนเมาไม้ อย่าได้คิดเบียดเบียนทิ่มแทงบุคคลผู้อื่นผู้ใดเลย จงมาหาตถาคตณบัดนี้ เมื่อพญาช้างนาราคีริง ได้รับสัมผัสแห่งพระเมตตาจากพระเนตร ที่ทรงมองมาที่ตน ประดุจหนึ่ง ดังกระแสธารอันเย็นสนิท ตกต้องจิตแห่งพญาช้างสารอันดุร้าย และอาการมึนเมานั้นก็ได้หายมาลายสิ้น ไปด้วยฤทธิ์แห่งพุทธานุภาพนั่นเอง พญาช้างนาราคีริงมีอาการอันสงบเรียบร้อย และได้ยกงวงขึ้น ค่อยเยื้องย่างพระบาท ค่อยเยื้องย่างเท้า เข้ามาหมอบกราบ ใต้เบื้องพระยุคลบาท แห่งพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ก็ได้ทรงใช้พระหัตถ์ขวาลูบศีรษะแห่งพญาช้างนาราคีริง แล้วก็ทรงมีพระดำรัสตรัสว่า ดูก่อนนาราคีริงพญาช้าง ตัวเจ้านี้บังเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่ได้มีโอกาสมาประสบพบพานกับตถาคตในครั้งนี้ นับว่าเป็นกุศลบารมีธรรมอันใหญ่หลวง แต่นี้ไปในเบื้องหน้า เจ้าจงตั้งจิตใจอันบริสุทธิ์ อันเป็นเมตตาเพื่อระงับโทสะความดุร้ายในใจของเจ้า เมื่อเจ้าสิ้นชีวิตไปในชาตินี้ จักได้ไปบังเกิดในดาวดึงส์เทวสถานเสวยสุขบนทิพยพิมานนั้น พญาช้างนาราคิริงได้สดับพระดำรัสของพระพุทธองค์แล้ว ก็บังเกิดความโสมนัสปลาบปลื้มไปทั่วสรรพางกาย ก่อนที่พระพุทธองค์จะเสด็จ ดำเนินจากไป พญาช้างนาราคิริงได้ยกงวงขึ้น ลูบเบื้องพระบาทแล้ววางงวงนั้นบนศีรษะของตน เดินถอยหลังออกมาหยุด ดูพระสิริโฉม แห่งพระสัพพัญญูเจ้า แล้วจึงกลับคืนสู่ที่อยู่แห่งตน พญาช้างนาราคิริง แสดงถึงจิต อันเป็นโทสะมักโกรธเกรี้ยว ร้อนรุ่มกระวนกระวาย อารมณ์อันดุร้าย แถมยังดื่มเหล้าเข้าไปถึง16กระออม แสดงถึงกิเลสอันเป็นตัวแปรส่งเสริมจิตที่เป็นโทสะ และเมตตาธรรมแห่งพระพุทธองค์นั้น แสดงถึงจิตอันเป็นกุศล ส่งเสริมให้เห็นอกเห็นใจ มุ่งไมตรีปรารถนาดีต่อกัน ท่านผู้ฟังครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของคาถาในบทที่3พระคาถา ที่ปราบช้างนาราคิริงที่ตกมัน พระคาถานี้นั้น ความหมาย แล้วก็เรื่องราวเหล่านี้ครูโจ้นได้นำมาเสนอถ่ายทอดให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันแล้วในวันนี้ ก็หวังว่าท่านผู้ฟังทั้งหลายนั้น จะได้รับฟัง แล้วก็มีสติพิจารณาในหลักธรรม แล้วก็คติธรรมที่แฝงซ่อนอยู่ในเรื่องราว ของการที่พระพุทธองค์นั้นทรงปราบช้างพยศตกมันนาราคิริงในครั้งนี้ สำหรับพระคาถานี้นั้น โบราณอาจารย์ท่านกล่าวไว้ว่าพระคาถานี้ดีนักแล เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงชนะพญาช้างนาราคิริงด้วยพระเมตตาบารมี ปริศนาธรรมในครั้งนี้ สอนเอาไว้ว่า พึงชนะความโกรธด้วยความเมตตา มันฝึกฝนเจริญเมตตาจิต มุ่งมิตรไมตรี ปรารถนาดีและให้อภัย มีความเห็นอกเห็นใจแก่ผู้อื่น จะระงับเวรภัยแก่ตน บังเกิดซึ่งความสุขสงบร่มเย็นโดยทั่วทั่วกันทุกท่านทุกคน สำหรับวันนี้ครูโจนก็คงจะขอจบเรื่องราวเกี่ยวกับพระคาถาและเรื่องราวของพญาช้างนาราคิริง ที่อยู่ในพุทธชัยมงคลคาถา บทพาหุงในบทที่3คือการชนะด้วยพระเมตตา พญาช้างนาราคิริงไว้แต่เพียงเท่านี้ และหากท่านผู้ชมผู้ฟังทั้งหลายนั้น ชื่นชอบชื่นชมและชื่นใจในคลิปวิดีโอนี้ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องครูโจ้นเล่าเรื่อง ได้นำเรื่องราวดีๆได้มานำเสนอถ่ายทอดให้กับท่านผู้ฟังทั้งหลายได้รับชมกันในโอกาสต่อไป สำหรับวันนี้ หากครูโจ้นนั้นได้ผิดพลาดไปแต่ประการใด ครูโจ้นก็ต้องกราบขออภัยแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย มาไว้ณโอกาสนี้นะครับ สำหรับวันนี้ครูโจ้นต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดี พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ